เมื่อมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็มีสิ่งใดหนึ่งนั้นเมื่อสิ้นสิ่งใดลงพลัน ไม่มีสิ่งนั้นหรือสิ่งอื่นใด ในห่วงมหันนภนี้หากจะมีก็เพียงแค่ธรรมชาติแม้ใครดับสิ้นอุปทาน หัวใจและวางหลุดพ้น
สวัสดีครับผมคุณต้นบุญนะครับก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ครับก่อนอื่นผมขอแนะนำแฟนเพจผมก่อนนะครับแฟนเพจต้นบุญครับไปดูกันครับ สำหรับแฟนเพจต้นบุญนะครับเราก็คลิกไปที่ต้นบุญแฟนเพจ ด้านในก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ครับ ในส่วนของแฟนเพจเองเนี่ยจะประกอบด้วยกันสามส่วนในส่วนแรกก็คือในส่วนของการเผยแผ่พุทธศาสนา ในส่วนของการเผยแผ่นั้นก็จะมีทั้งข้อความแล้วก็ในส่วนที่เป็นคลิป ในการเผยแผ่นั้นผมเลือกเผยแผ่ในส่วนที่เป็นพุทธวจนะก็คือคำสอนของพระศาสดาสาเหตุที่ผมเลือกเผยแผ่เฉพาะพุทธวจนะนั้นผมจะกล่าวในตอนต่อไปนะครับ ในส่วนที่สองก็คือในส่วนของคำคมสติ ผมจะหยิบถ้อยคำวลีต่างๆเอาไว้เตือนสติมาโพสต์ไว้ครับ ในส่วนที่สามสำหรับคนที่ชอบทำบุญทำทาน ผมก็จะแนะนำสถานที่ทำบุญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม หรือสถานที่ทำบุญในรูปแบบต่างๆมาโพสต์ไว้สำหรับคนที่ชอบทำบุญก็สามารถเข้ามาเลือกชมและเลือกทำบุญได้เลยครับ เราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับในส่วนของแฟนเพจต้นบุญนะครับ ส่วนสาเหตุที่ผมทำแฟนเพจเนี่ย ผมก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้ครับ ครับจากคลิปที่เห็นแล้วก็คงจะทราบดีว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ชีวิตยังไง แล้วถ้าถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ ผมมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นยังไงนอกจากผมจะใช้เวลาว่างในการศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนแล้วผมยังรักษาศีลห้าคือ หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ สอง ไม่ลักทรัพย์ สาม ไม่ผิดบุตรไม่ผิดภรรยาผู้อื่น สี่ ไม่โกหก ห้า ไม่ดื่มสุรายาเมานะครับ ในเนื้อหาของพระธรรมที่ผมศึกษาอยู่นั้น ผมศึกษาจากอะไร ผมศึกษาจากสิ่งเหล่านี้ครับ ไปดูกันครับ ในส่วนที่ผม ได้มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ถามว่าผมไป ศึกษาคำพูดของพระพุทธเจ้าเนี่ยครับ ในพระไตรพระไตรปิฎกเนี่ยจากที่ไหนนะครับ ก็เนี่ยครับ ผลงานของท่านพระพุทธทาสห้าเล่มนะครับ เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนะฮะ ตรงนี้ต้อง ต้องแจ้งให้ทราบนิดนึงในส่วนของพระไตรปิฎกเองเนี่ยก็จะมีคำที่เป็นคำของพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นคำที่ถูกแต่งขึ้นใหม่นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสิบเล่มนะครับ เป็นเหมือนพ็อกเก็ตบุ๊กนะครับ พุทธวจนะ ของวัดนาป่าพงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ซีดีนะครับ บรรยายพุทธวจนะของพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับ วัดนาป่าพง นอกจากนี้ ก็ยังมีโปรแกรมอิติปิฎกะนะครับ เป็นโปรแกรมใช้ตรวจหาและเทียบเคียงพุทธวจนะ เอาเฉพาะคำที่เป็นคำพระพุทธเจ้านะครับ ที่อยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองเข้าโปรแกรมให้ดูนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ หลังจากที่เราลงโปรแกรมแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วนะครับ หน้าตาของไอคอนนะครับ ก็จะเป็นรูปอิติปิฎกะนะครับ เราก็ลองคลิกเข้าไปดูข้างในนะครับ ก็จะโชว์หน้าตาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องที่ไว้สำหรับค้นหานะครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับ ที่ชอบทำบุญทำทานนะ อาจจะสงสัยว่าทำบุญทำทานอะไรนะครับ ที่ได้อานิสงส์มากนะครับ จัดได้ว่าเป็นมหาทาน เราก็ลอง พิมพ์คำนี้ลงไปดูครับ คำว่ามหาทานนะครับ นะครับ แล้วเราก็กดค้นหาครับ ครับ ในโปรแกรมก็จะขึ้นมาเนี่ยครับ หนึ่ง พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสาม หน้า หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ก็จะขึ้นโชว์ว่ามีคำเนี่ยอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ แล้วก็ลองคลิกเข้าไปดูครับ จะเห็นได้ว่านะครับ อ่า โปรแกรมข้างในนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ พอเข้ามาด้านในแล้วเนี่ย เราก็ให้สังเกตต่อไปว่านะครับ เอ่อ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ ในพระไตรปิฎกเองเนี่ย นอกจากจะมีเฉพาะคำที่เป็นคำของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ก็ยังมีคำที่ถูกแต่งขึ้นใหม่ด้วยนะครับ ให้เราสังเกตอย่างนี้นะครับ คำที่เป็นคำของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยวลีด้วยคำว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายนะครับ ดูก่อนอานนท์ ดูก่อนโมคคัลละ พระองค์ตรัสกับ ตรัสกับใครก็จะมักเอ่ยชื่อของคนนั้นหรือกลุ่มบุคคลนั้นนะครับ อย่างวลีนี้ถูกตรัสกับเหล่าภิกษุนะครับ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตรงนี้เป็นข้อสังเกตง่ายๆนะครับ ให้เราเลือกใช้เฉพาะคำว่าพุทธเจ้านะครับ ในส่วนของมหาทานพอเข้ามานะครับ จะเห็นได้ว่าด้านล่างนะครับ จะถูกไฮไลท์ไว้นะครับ ตัวหนังสือจะเป็นสีนะครับคำว่ามหาทานเราก็เข้าไปอ่านนะครับว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายทานห้าประการนี้เป็นมหาทานนะครับ ทานห้าประการเป็นไงแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอว่านะฮะหนึ่งนะครับเป็นผู้ละปาณาติบาตนะครับ ผู้ละปาณาติบาตจัดด้วยเป็นมหาทานอย่างที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอ อทินนาทานนะครับ คือละเว้นจากการลักทรัพย์นะครับ พออ่านไปเรื่อยๆก็จะเจอเว้นจากกาเมสุมิจฉานะครับ เว้นจากมุสาวาทาแล้วก็เว้นจากสุราเมรัยนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นได้ว่าการทำทานที่ได้มหาทานนั่นก็คือการรักษาศีลนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่เข้ามาศึกษาในพระไตรปิฎกเนี่ยเราก็จะไม่ทราบเลยนะครับ ว่าการรักษาศีลเนี่ยจัดได้ว่าเป็นมหาทานมากกว่าทานทั้งปวงที่เราทำด้วยทรัพย์สินเงินทองอีกนะครับ จริงๆแล้วการทำทานเนี่ยเราไม่ต้องไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ แค่เรารักษาศีล แค่นี้ก็ถือว่าจัดได้ว่าเป็นการทำทานที่เป็นมหาทานแล้วครับ
รักษาศีลห้านั้นถือได้ว่าเป็นการที่ผมได้ทำการระงับการกระทำทางกายวาจาและก็ใจนะครับ ในการรักษาศีลห้านั้นผมเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตผมมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับทุกๆท่านผมอยากให้ลองมาศึกษาปฏิบัติธรรมะดูนะครับ จะได้มีการเปลี่ยนแปลงดีๆในชีวิต ในการศึกษานั้นผมอยากจะแนะนำมาอย่างหนึ่งนะครับ ในการศึกษาเราควรจะเลือกศึกษาที่ที่ถูกต้องนะครับ คือศึกษาจากธรรมของพระศาสดาเราเอง นั่นก็คือในส่วนของที่เป็นพุทธวจนะ ไม่งั้นก็จะต้องเสียเวลาในการปฏิบัติอีกนาน ผมหวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อย ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับ แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ
หากจะมีก็เพียงแค่ธรรมชาติแม้ใครดับสิ้นอุปทาน หัวใจและวางหลุดพ้น